สวัสดีค่ะ พบกับแหม่มอีกแล้วนะคะแหม่มฮอนด้าปราจีนบุรีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มอยู่ท่ามกลางธรรมชาติในจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งด้านหลังที่ลูกค้าเห็นอยู่ด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และในส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในแหล่งธรรมชาตินะคะ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วย ดอกบัวและในน้ำก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลานานาพันธุ์เช่นเดียวกันค่ะวันนี้นะคะแหม่มอยู่กับ All New BRV ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะในสภาวะฝนตกหนักทุกวันนี้หลายพื้นที่น้ำท่วม วันนี้แหม่มจะพาไปพิสูจน์กันค่ะว่า All New Honda BRV คันนี้สามารถลุยน้ำได้หรือเปล่า เดี๋ยวตามแหม่มไปด้วยค่ะ
ในการทดสอบวันนี้นะคะ เราจะใช้ความเร็วต่ำเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นถึงระดับน้ำที่เราพา All New Honda BRV คันนี้ขับผ่านไป และที่สำคัญเราอยากจะพิสูจน์ให้เห็นถึงกำลังเครื่อง 1.5 ใน All New Honda BRV คันนี้ ว่าสามารถพาทุกท่านลุยไปได้ทุกที่
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการลุยน้ำของ All New Honda BRV ของเรา แต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะคะ ไม่ควรที่จะขับรถลุยน้ำเป็นอันขาดนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ ขับลุยน้ำยังไงหลังจากที่ขับลุยน้ำแล้วอย่าลืมเข้าไปตรวจเช็คสภาพตามศูนย์บริการทั่วไปด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่าลืมนะคะ เข้ามาเช็คสภาพที่ Honda ปราจีนบุรีของเราได้เลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะแหม่มขอลาไปก่อนยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดติดตามแหม่มนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ ในส่วนของ Honda ในแต่ละรุ่น ส่วนวันนี้แหม่มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธอ อยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอ ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย อยากหนีฝนพรำไปกอดเธอ ฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป พัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บ